ธกส.ตีกลับรายชื่อเกษตรกร คืนกระทรวงเกษตร 2.2 แสนราย ไม่จ่ายเงินข้าราชการ คนเสียชีวิต บัญชีแบงค์ไม่ถูกต้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรอีกแล้วครับ พบกันคลิปนี้กระผมมีข่าวสารสาระ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับ ฟังรายละเอียดของข่าว กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังเนื้อหารายละเอียดของข่าวกันเลยครับ ธกส.สรุปผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ในงวดที่ 1 สำเร็จ 7.61 ล้านราย ส่งรายชื่อคืนกระทรวงเกษตร 2.2 แสนราย เผยเป็นกลุ่มข้าราชการที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ และกลุ่มที่สถานะทางทะเบียนราษฎร์ผิด อีกทั้งยังมีปัญหาโอนเงินไม่ได้ เนื่องจากข้อมูลทางบัญชีไม่สมบูรณ์นะครับ นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่า ผลการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ 1 ของเดือนพฤษภาคม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อมา 7,684,132 รายนะครับ โอนเงินสำเร็จแล้ว 7,145,330 รายนะครับ เป็นเงินกว่า 35,000 ล้านบาท โดยล่าสุด รายชื่อคืนกระทรวงเกษตร 224,331 รายนะครับ ได้แก่ข้าราชการ 91,426 ราย ซึ่งครม.มีมติไม่ให้สิทธิ์ ส่วนอีก 132,905 ราย เป็นกลุ่มที่ต้องตรวจสอบสถานะใหม่อีกครั้ง เนื่องจากธกส.ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราษฎร์จากกระทรวงมหาดไทยแล้ว พบว่ามีผู้เสียชีวิต และอยู่ในสถานะถูกจำหน่าย นอกจากนี้มีรายชื่ออยู่ระหว่างตรวจสอบความไม่ถูกต้อง ของบัญชีธนาคาร 148,702 รายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบัญชีของธนาคารอื่น หากได้รับการยืนยันว่าถูกต้องแล้ว จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เร็วที่สุดนะครับ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรกล่าวว่า ทางธกส.แจ้งว่า มีรายชื่อที่ไม่สามารถโอนเงินได้ 165,769 ราย เนื่องจากไม่พบบัญชีหรือบัญชีไม่ถูกต้อง บัญชี ถูกอายัด และบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งร่วมกับธกส.ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร มาปรับปรุงข้อมูลทางบัญชีธกส.ให้แจ้งผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com ส่วนกระทรวงเกษตรส่งเจ้าหน้าที่ระดับภูมิภาคทั่วประเทศ ไปหาเกษตรกรถึงบ้าน เพื่อให้เกษตรกร ดำเนินการแก้ไข รวมทั้งประสานนำข้อมูลแจ้งกลับธกส.สำหรับเกษตรกรกลุ่มข้าราชการประจำ ทางธกส.ยังไม่ได้โอน แต่กลุ่มข้าราชการท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ ลูกจ้างข้าราชการ โอนเงินไปแล้วก่อนมีมติครม.ให้สิทธิ์ ทางบัญชีกลางจะประสานงานกับต้นสังกัด เพื่อเรียกคืนเงิน โดยในช่วงบ่ายวันนี้ คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ จะประชุมพิจารณา ข้อหารือของกระทรวงเกษตร ที่ว่าจะให้สิทธิเกษตรกร ที่ทำกินในที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ และเช่าที่ดินทำกินหรือไม่ เนื่องจากกระทรวงเกษตร พิจารณาว่าเกษตรกรกลุ่มนี้ ด้อยโอกาสในเรื่องที่ดินทำกินอยู่แล้ว เมื่อได้รับผลกระทบจากโควิด หากไม่ได้รับความช่วยเหลือ จะยิ่งลำบาก ส่วนการจ่ายเงินเยียวยางวดที่2ของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ทางธกส.ยืนยันว่า พร้อมจ่ายตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้ เป็นต้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูล ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ